มาแล้วครับ วันนี้ลุงดุ๊กจะทำอะไร เห็นไหมครับ นี่คืออะไร นี่แหละครับ วันนี้ทำง่ายๆเลย ผัดพริกเกลือสามชั้น มาแล้ววันนี้ได้เชฟต้ามานะครับ วันนี้เชฟต้ากำลังรวนหมูอยู่นะครับ อันนี้คือ ผัดอะไรวะ สามชั้นผัดพริกเกลือนะครับ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี รอเชฟต้าผัดสักครู่ให้มันเอาน้ำมันออกสักแป๊บนึงนะครับ ส่วนผสมไม่เยอะนี่ต้นหอมซอยแล้วก็พริกซอยเพราะเราต้องการความจัดจ้าน แล้วก็กระเทียม นะกระเทียมสับเครื่องปรุงมีนิดหน่อยครับ เอาละครับ ต้องรวนให้สุกก่อนนะโอ้โห เอาละครับเราให้เชฟต้าผัดไปก่อน รวนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็มาใส่เครื่องปรุงกันนะจ๊ะ อ่าแล้วก็ใส่กระเทียมนะที่เราตำไว้ไม่ต้องละเอียดเด้อ แล้วก็ กวนมันดีๆ ใส่กระเทียมกับรากผักชีนะ แล้วก็คนให้มันหอม หอมกระเทียมมากเลยครับตอนนี้ ใคร มีข้าวก็เตรียมซื้อข้าวไว้เลยนะจ๊ะ ความฉ่ำว้าว จัดจ้านโอ้โห ดูความฉ่ำ อย่าลืมนะครับอย่าลืมซื้อแหนมหมูแหนมไก่ลุงดุ๊บนะครับ ช่วยกันหน่อยยามโควิดคนไทยต้องช่วยกันเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ลุงดุ๊บลาไปก่อนเป็นไงดูความฉ่ำนะจ๊ะ โอ้โห อูมามิ love love เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณมากครับที่ช่วยมาซื้อแหนมหมูแหนมไก่ลุงดุ๊บนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าดูดิความฉ่ำ ไปเตรียมข้าวปลาอาหารกันมา จัดมา น่ากินไหมครับโอ้โห สุดกิ่งกระดิ่งแมว